สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ได้โดยเฉพาะจังหวัด
บักเคน
พังพัทลุง สตูล ตรัง กระบี่ ภูเก็ต สงขลา และจังหวัดพังงาพายุขึ้นฝั่งคืนนี้เวลา
บักเสือ บักเคน
ยี่สิบสองนาฬิกาขอให้ประชาชนเฝ้าติดตามสถานการณ์
เฮาขอโทษ เฮาไม่ได้ตั้งใจให้โตเจ็บ บ่ต้องขอโทษเฮา
ระวังน้ำป่าไหลหลาก
โตทำถูกแล้ว
น้ำท่วมฉับพลัน ดินโคลนถล่ม และ ขณะนี้
เอา
นายถาวร
ทรมาน
เสเนียน รมช.
อดทนไว้
กรมกระทรวง
เฮาสิพาโตไปหาหมอ
มหาดไทย
บ่ต้อง
ได้ลงไปดูแลนี่พาบักเคนไปหาหมอตอนแรกจะไปแล้วจะไม่ไปบักเคนบอกว่าไม่ไปโรงพยาบาล
เฮาไปต่อบ่ไหวแล้ว เฮาทรมาน
ดูแลพื้นที่พร้อมจัดตั้งศูนย์ล่วงหน้าเขตที่สิบสองจังหวัดสงขลา เขตที่เขตสิบสองที่จังหวัดสงขลา
บักเสือ
เสือ
เอาดีใจ
เอาดีใจ
ที่มีโตเป็นเซี่ยวหัก
ที่พี่โต้เป็นเซี่ยว
แต่ โตต้องสัญญากับเฮา
นี่บักเคนเขาโดนต่อยเลือดไหลพุ่งออกทางปากเลยโดน
ว่าโตต้อง
เตะหนักเลยโดนต่อยหนักเลยบักเคนก่อนตายครั้งสุดท้ายแล้วของบักเคน
ปกป้องพี่น้องชาวนาของเฮา ที่ดินของพี่นายของเฮา
ช่องเจ็ดสีขอร่วมบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
อย่า ไอ้มันตกไปอยู่กับพวกมือคนเลว
ได้ที่ช่องเจ็ดสีหรือสมทบทุนธนาคารกรุงศรีอยุธยา
โตต้องมาเป็นอย่างเว้ย
สำนักเพอจิต
โตต้องสัญญากับเฮา
บัญชีออมทรัพย์เจ็ดสีช่วยเจ้าบ้าน เลขที่ศูนย์หนึ่งขีดเก้าหนึ่งขีดสามหนึ่งสองสี่เจ็ดขีดหนึ่ง
สัญญากับเฮา เสือ
สอบถามโทรศูนย์สองหกหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเก้า
เออ เออ
บักเคนมีอาการคลั่งแล้วโดนต่อยเลือดไหลออกทางปาก
เออ ได้ บักเคน เฮาสัญญา
เอาสัญญา ผู้ได้รับรางวัลความเดือดร้อนจากเหตุอุทกภัยจากเหตุอุทกภัย
เฮาลาก่อน เสือ
พิบัติต่างๆหรือต้องการร้องทุกข์
ต่อไปนี้ นักสู้มันข้าวเหนียว
นักสู้ ส่ง เอส
ต้องแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม
เอ็ม เอส แจ้งข้อมูลได้ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออ
ที่หมายเลข สี่ หกห้าแปดเจ็ดหนึ่งแปดเก้า ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใครนี่บักเคน มีอาการนอน ได้สักพักหนึ่งเอาบักเคนมีอาการโมโหคลั่งอีกแล้วนี่บักเคนจะ นี่บักเคนจะเอาปืนผู้กองสิงห์จะเอาเอาไปยิงตัวเองตายใช่ไหมยิงใช่ไหม เอายิงแล้ว เลือดไหลพุ่งฝาผนังเลยนี่แหละเลือดแดงติดโลโก้ Windows E Internet Explorer เหรออยู่ที่เลือดเหรออยู่ติดกำแพงฝาผนังเหรอนี่แหละเลือดแดงยิงปืนตายโลโก้ E Internet Explorer สี่หกเจ็ดหนึ่งโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนี่แหละโดนยิงแล้วเลือดมันพุ่งไปอยู่ที่ฝาผนังเหรอนี่ โดนยิงแล้วเลือดติดโลโก้ E Internet Explorer เหรอ นี่บักเคนยิงตัวเองตายใช้ปืนผู้กองสิงห์ยิงเหรอเอาไปยิงตัวเองตาย ไอ้บักเคนตายแล้วโดนยิงตัวเองเหรอที่โรงงานร้าง นี่ภาพผู้ร้ายที่สอนมาบอกว่า
แกว่าอะไรนะ ไอ้บักเสือมันรอดไปจากไอ้บักเคนงั้นเหรอ
ไอ้บักเสือมันล่อไปจากบักเคน
ครับผู้พัน
ครับผู้ปัน
บักเคเนี่ยจะจัดการกับบักเสือได้อยู่แล้ว
จะจัดการการบักเสือได้ครับ
ถ้าผู้กองสิงห์ไม่เข้ามาขัดจังหวะซะก่อน
เข้ามาขัดจังหวะซะก่อน
คนใหญ่ผู้กองสิงห์เนี่ยนะ
คนอย่างผู้กองสิงห์
ลำพังตัวมันเองยาวตัวไม่รอดเลย
ลำพาเต็งเอานี่เห็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่นั้นที่โรงงานยาเถื่อนเขาเป็น Windows เอ็กซ์
วิ่งเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น แล้วมันจะช่วยใครได้วะ
พี เหรอหน้าจอเป็นรูปภูเขาเหรอ
นั่นไงครับผู้พัน
นี่สอนคุยกับผู้พันอำนาจเรื่องบักเคนเหรอ
ขณะไอ้ลิงลมเนี่ย ยังถูกจัดการซะเกือบตาย
เรื่องบักเคน
ผมแปลกใจอยู่อย่างนะ
ผมแปลกใจ
มันต้องมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นกับผู้กองสิงห์แน่
ต้องมีอะไรผิดปกติ นี่ใครมา
วิ่งเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น
วิ่งเข้าออกโรงพยาบาล
แล้วมันจะช่วยใครได้วะ
ช่วยไงนะวะ
ๆนั่นไงครับผู้พัน
เลยครับผู้พัน
ขณะไอ้ลิงลมเนี่ย ยังถูกจัดการซะเกือบตาย ผมแปลกใจอยู่อย่างนะมันต้องมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นกับผู้กองสิงห์แน่ๆ
แล้วตอนนี้ไอ้ลิงลม มันฟื้นหรือยัง
ฟื้นหรือยัง นี่ผู้กองสิงห์เขากับหมวดรถอยู่ที่โรงพักเหรอนี่อยู่สถานีตำรวจมาทำงานไอ้บักเคนยิงตัวเอง
อ้าวโรส คุณมาทำอะไรที่นี่
ฉันก็มารอพบผู้กองไงคะ
ตาย
ถ้าคุณจะมาคุยเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ผมขอโทษ ที่ต้องทำรุนแรงกับคุณ
ที่ต้องทำรุนแรงกับคุณ
สมองผม แต่ยังไงมันก็เป็นสิ่งแปลกปลอม
ผู้กองเป็นอะไรไป
ผู้กองเป็นอะไรไป
ฉัน
เข้าใจนะครับ นักสู้พันข้าวเหนียวอ่ะ เขาได้พลังพิเศษจากสวรรค์มา เพื่อทำหน้าที่ที่เป็นภาระอันยิ่งใหญ่ต่อผู้บริสุทธิ์ ผมคิดว่าผมก็เหมือนกับเขา ผมจึงเข้าใจในเสือดี
หล่น
ผมยังไม่ตายง่ายๆหรอก จนกว่าผมจะจัดการกวาดล้างพวกเขี้ยวพยัคฆ์ให้สิ้นซาก
กวาดล้างพวกแค่พยัคฆ์ให้สิ้นซาก นี่เสียงโทรศัพท์ใครโทรมาหา
ว่าไงจ๊ะ
ไอ้จ่าพาดโทรมาเรื่อง
ได้เบาะแสแล้วเหรอ
ได้เบาะแสแล้วเหรอเขาตามหาเบาะแสเรื่องตามหาเบาะแสเรื่องด็อกเตอร์ปฐม
ผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้ จ่าโทรมาบอกว่าได้เบาะแสดรปฐมพงษ์แล้ว
น่าจะเป็นเบาะแสของด็อกเตอร์ปฐมพงศ์
จะรีบไปตรวจดู
ด็อกเตอร์ปฐมพงศ์ที่โรงพยาบาลเหรอนี่เดี๋ยวหมอรถจะไปตามล่าด็อกเตอร์ปฐมพงศ์เหรอ ไปจะไปหาเบาะแสของด็อกเตอร์ปฐมพงศ์นี่ผู้พันมาอยู่ที่ห้อง
ผลจากการโดนระเบิดงั้นเหรอ
ผู้พันกำลังคุยเรื่อง
ผู้กองสิงห์ถึงได้เปลี่ยนไป
คุยเรื่องปฏิบัติงานนี่แมกนัมกับมรกตผู้พันลิงลมเป็นคนอยู่เหรอนี่
ใช่ เคยมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้ว เคยมีคนศึกษาพลัง
อยู่ในห้องแอร์เหรอนี่ห้องแอร์
ที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย
ห้องแอร์ติดโลโก้อิซูซุเหรอ นี่มรกตยืน มันยืนฟันเหยินตรงข้างตู้แอร์เหรอตรงข้างตู้แอร์โรงงานยาเตือนไก่แมกนัมเหรอนี่นี่แหละยืนฟันเหยินตรงข้างตู้ตู้เก็บแอร์ความเย็นเหรอตู้เก็บแอร์ความเย็นติดโลโก้อิซูซุเหรอนี่ สอนยิ้มอิซูซุใหญ่แล้ว
ไง ยังอยากจะแก้แค้นผู้กองอยู่ไหม
ยังอยากจะเกเขียน
ถ้ายังอยากเนี่ยข้าจะได้ช่วยข้าช่วยกระสุนปืนเนี่ยนะ
ข้าช่วยกระสุนปืน
ยัดใส่กระบาลเอง เองจะได้เป็นเหมือนผู้กองไงสนใจไหม
ใจไหม
ฮะ
สอนขำหัวเราะตลกนี่โดนต่อยแล้วไอ้ลิงลมโดนโดนทะเลาะกับไอ้สอนจะต่อยแล้วจะทะเลาะจะทะเลาะกับไอ้สอนเหรอ
หยุด ไม่ใช่เวลามาล้อเล่นอะไรตอนนี้นะ
ไม่ใช่เวลามาล้อเล่นจะไอ้ลิงลมจะแกล้งไอ้สอนเหรอนี่
ฉันไม่สนใจ
สนใจ
ว่าผู้กองสิงห์มันจะเก่งกล้าสามารถมาจากสาเหตุอะไรก็ตาม
ร่วมสนุกกับละคร
ในเมื่อมันขัดขวางการทำงานของฉัน
นักสู้วันข้าวเหนียว
ก็เท่ากับมันขัดขวางการทำงานของเธอเหมือนกัน
ชิงรถจักรยานยนต์ Honda Click i
ใช่ แต่ไม่ได้มีแค่นักสู้พันข้าวเหนียวคนเดียวที่เราสนใจ
สัปดาห์ละหนึ่งคัน คำถาม
แต่ผู้กองสิงห์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เราอยากศึกษา
พลังจิต
เพื่อเอามาสร้างกองทัพ
ของผู้กองสิงห์เกิดจากอะไร
ที่แข็งแกร่งเหมือนแมกนัม
แต่พวกเธอก็แก้ปัญหาเรื่องยาไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
พิมพ์เอ็น หนึ่งสะเก็ดระเบิด พิมพ์เอ็น
เพราะยาตัวนี้มันใช้ได้เฉพาะแมกนัมคนเดียวเนี่ย
สองข้าวทิพย์ ส่งเอสเอ็มเอส คำถาม คำตอบมาที่หมายเลข
ถูกต้องค่ะผู้พัน
สี่เจ็ดเจ็ด ศูนย์ศูนย์ศูนย์
มีแค่ด็อกเตอร์ปฐมพงศ์คนเดียว
ค่าบริการครั้งละสามบาท
ที่จะ แก้ปัญหาเรื่องนี้ได้
แก้ปัญหาเรื่องนี้ได้
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
ฉันจะต้องได้ตัวมัน
ใจตัว
ก่อนผู้กองสิงห์
ก่อนผู้กองสิงห์รายชื่อ ตามละสามบาท ประกาศรายชื่อผู้โชคดีท้ายละครในวันจันทร์หน้าเลขที่ สองแปดขีดหนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสามออกณศูนย์บริการประชาชนกรมการปกครองนี่ภาพคุณมาริแล้วก็ญาติคุณญาติเขามางานศพบักเคนเหรอบักเคนเขาเสียชีวิต ต่อเสียชีวิตเพราะบักเคนคุ้มเพราะบักเคนข้างเพราะบักเคนเป็นคนชั่วแล้วก็ข้างยิงตัวเองตายนี่ผู้กองสิงห์คุณแสงระวีกับ
ฉันขอโทษ ฉันซอยบักเคนบ่ได้
คุณแสงระวีมาริแล้วก็ไอ้สร้อยเขา
มันไม่ใช่ความผิดของเองหรอกบักเสือ
ไอ้ไอ้สร้อยเขามาที่วัดเขามางานศพบักเคนเหรองานศพของไมไอ้บักเคนเขาเสียแล้วบักเคน
เองพยายามช่วยมันแล้ว
แต่ฉันก็ซอยมันบ่ได้
เสียแล้วถูก ยิงตัวเองตายมีอาการคลุ้มคลั่งที่โรงงานร้าง
สิ่งที่บักเคนมันทำอ่ะ มันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของมันแล้วล่ะ
เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด
คำพูดที่พ่อเคยพูดอยู่เสมอ ฮีโร่คือคนธรรมดา
ฮีโร่คือคนธรรมดา
ที่กล้าทำสิ่งที่ถูกต้อง
ที่กล้าทำสิ่งที่ถูกต้อง นี่ภาพ
นายเคน
กอดรูปศพบักเคนเหรอบักเคนไปสู่สวรรค์ไปสู่สุคติแล้วไอ้บักเคนเขาไปสวรรค์แล้ว
ได้ทำตามคำพูดนั้น นะ
ไอ้บักเคนถึงไอ้บักเคน
นายต้องเชื่อสิ่งที่นายเคนทำสิ
นี่เป็นงานศพบักเคนเหรอนี่ รดน้ำดำศพ งาน อุด
แสงระวี
นี่ภาพอยู่ภาพไอ้บักเคนตายเหรอนี่ อยู่ที่งานศพเหรอโชเฟอร์รถแท็กซี่เคนเขาไปสู่สุคติแล้วไป นี่คุณมาลีเขาอยู่งานเขาอยู่วัดเขาไปใส่ชุดดำเขามา มานานมา มา มางานศพบักเคนเหรอเขา เอาเอาศพไปบำเพ็ญกุศลให้กับคุณบักเคนเหรอบักเคนเขาเสียไปแล้ว
พวกเราทุกคน
พวกเราทุกคน
ต้องเจอกับเรื่องเสียใจ
ต้องเจอกับเรื่องเสียใจ
เพราะฝีมือของพวกเขี้ยวพยัคฆ์
ฝีมือของพวกเขี้ยวพยัคฆ์
เมื่อไหร่ที่พวกเราจัดการกับพวกนั้นได้หมด
พวกเราที่เราจะจัดการพวกนั้นได้หมด
พวกเราจะได้ภาคภูมิใจ
เมื่อเราจะได้ภาคภูมิใจ
ว่าชัยชนะที่ได้มา มีพี่เคนเป็นส่วนร่วม
มะลิ
มาลินี่ภาพไอ้ทองปิวเขามาเรียกคุณมาลิอยู่ที่
มะลิ
มะลิ
วัดเหรอ
เหมือนมีคนเรียกเธอเลยอ่ะ
คุณเป็นคนเรียกเธอนี่เป็นไอ้ทองปิวเหรอ
คุณมะลิ
คุณมาลิ นักสู้ข้าวเหนียวชิงรถจักรยานยนต์
นี่ทองปลิว
ฮอนด้าคลิกไอ สัปดาห์ละหนึ่งคัน
นายมาที่นี่ได้ยังไง
คำถาม
อย่าเสียงดังสิครับ
พลังจิตของผู้
ทำไม อย่าบอกนะว่านายแอบตามฉันมาถึงที่เนี่ย
ของผู้กองสิงห์ เกิดจากอะไร
ใครเหรอมะลิ
พิมพ์ เอ็น หนึ่ง
องครักษ์ประจำตัวคุณมะลิครับ
สะเก็ดระเบิด
ฮะเดี๋ยวนี้นี่มะลิมีองครักษ์ประจำตัวแล้วเหรอเนี่ยไม่ใช่นะดอกสร้อย
พิมพ์เอ็นสองเข้าทิป
หมอเนี่ยสติไม่ดีติงตองแถมยังเพี้ยนไม่เต็มบาทอีกต่างหาก
ส่ง เอส เอ็มเอส ที่หมายเลขสี่
สรุปว่าบ้านั่นเองครับ
เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ค่าบริการครั้งละสามบาท
เฮ้ย คุณมะลิก็
ประกาศรายชื่อผู้โชคดี
ผมมีเรื่องสำคัญจะคุยกับคุณครับ ก่อนที่คุณจะรู้ความจริง
ท้ายละครในวันจันทร์หน้า
ความจริงอะไรของนาย
ขอคุยตามลำพังได้ไหมครับ
ใบอนุญาต
ฝันไปเถอะ จากกรุงเทพมาเนี่ยตั้งหลายร้อยโล
เลขที่สอง แปด
นายยังตามฉันมาได้
ห้าศูนย์ขีดสองแปดหนึ่งศูนย์ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสามออก
ฉันว่านายต้องเป็นพวกโรคจิตแน่ๆ
คำก็ว่าสองคำก็ว่า
ณศูนย์บริการประชาชน
สงสัยจะไม่ได้คุยแน่
กรมการปกครอง
งั้นผมฉุดเลยแล้วกัน
มาผมช่วยเลยแล้วกัน
ว้ายนี่ทองนี่นายจะบ้าเหรอปล่อยฉันนะมารีทำอะไรอะมารี
ไปนะครับ
นี่ไอ้มารีเขากลับบ้านแล้ว
ปล่อย ปล่อยฉันนะไอ้บ้า
ไอ้ นี่ภาพคุณครูเขี้ยวสมจิตอรุณจอหอมเขามาไหว้พระที่วัดเหรอนี่
หลวงพ่อ
หลวงพ่อ
หลวงพ่อเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
หลวงพ่อเข้ามาได้เต็มเลย
อาตมาอยู่ในนี้อยู่แล้ว
คณะกรรมการอำนวยการ
แต่ผมเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ไม่มีใครนะครับหลวงพ่อ
กำกับติดตาม ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยขชรอประกาศ
เอ๊ะ หลวงพ่อคือหลวงพ่อเข้ม
เตือนพื้นที่สิบสี่จังหวัดภาคใต้ได้โดยเฉพาะจังหวัดพัทลุงจังหวัดสตูลจังหวัดตรังจังหวัดกระบี่
ผมขอโทษครับหลวงพ่อ ไอ้จ่าพานนะ มันเคยเล่าเรื่องหลวงพ่อให้ผมฟังมาบ้างครับ
ภูเก็ตสงขลาและจังหวัดพังงาและจังหวัด <laughs>
มาก
และพายุ นี่ ตามสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลัน
ชีวิตผมเกิดมาอุทิศเพื่อแผ่นดิน ถึงแม้อุปสรรคจะมากมายยังไงก็แล้วแต่
ดินโคลนถล่ม และขณะนี้นายเส
ผมจะฝึกบักเสือ
นายถาวรเสเนียม
ให้เป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดครับหลวงพ่อ
รอรมชกรมกระทรวง
ขอบใจมากโยม
มหาดไทยได้ลงไปดูแลพื้นที่พร้อมจัดตั้งศูนย์
แต่ที่อาตมา มาพบโยมในวันนี้ ก็มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้โยมช่วย
ปฏิบัติการส่วนที่ส่วนหน้า
ได้เลยครับหลวงพ่อ
เขตสิบสองที่จังหวัดสงขลานี่จังหวัด
อาตมาอยากให้โยมช่วยคนอีกคนหนึ่ง ฝึกให้เขาแข็งแกร่งที่สุด
ศูนย์ให้เขาเก็บ
เพื่อจะได้ร่วมเป็นร่วมตายกับนักสู้พันข้าวเหนียว
เพื่อจะเป็นได้เพื่อเล่มเป็นเล่มตาย
หลวงพ่อหมายถึงใครครับ
หลวงพ่อหมายถึงใคร
ปล่อยฉันนะไอ้ทองปิว
นี่ภาพคุณทองปลิวกับมะลิเขากำลังปล่อยอยู่ในภาพตัวอย่างตอนต่อไปนี่
ปิว
ผู้กองคะ
ผู้กองครับ
ตอนนี้ผู้กอง
นี่ภาพไอ้หมวดรถไอ้หมวดรถปากแดงเหรอไอ้หมวดรถทาลิปสติกปากแดงโทรหาผู้กองสิงห์ไอ้หมวดรถตกอยู่ในอันตรายกับ
กำลังตกอยู่ในอันตรายค่ะ
กับมรกตเหรอนี่กับคุณมรกตที่โรงงานร้างนี่ครับผู้ร้ายชื่อลิงลมขำหัวเราะโดนจับตัวประกันอยู่ในตัวอย่างตอนต่อไปเหรอนี่ นี่ลุงสอนยิง นี่ลุงสอนฟันเหยินเจ้าปืนยิงเจ้าปืนจะยิงผู้กองสิงห์อยู่ที่โรงงานร้างเหรอนี่อยู่ในโหมดตอนต่อไปนี่จะยิงใช่ไหม
คิดจะทำอะไรผู้กอง
ยิงใช่ไหม ยิงดิ
ผมว่า
ผมว่า
ผมช่วยส่งเคราะห์ผู้กองดีกว่า
ยิงใช่ไหมจะยิงนี่เลย นี่ภาพไอ้หมวดรถต่อสู้กับผู้ร้ายชื่อมรกตอยู่ที่โรงงานร้างเจ้ามีดเสียบท้องมรกตเอาหัวมีดยาวของ
ฉันให้โอ กาสหมวดอีกครั้ง หมวดมาเป็นพวกเดียวกับฉันดีกว่า
มรกตเจ้าไปทิ่มท้องเอาโดนเตะแล้วอยู่ในตัวอย่างตอนต่อไป